ตั้งแต่ผมออกเดินทางเที่ยวมาบ่อยๆเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้รีบไปถึงจุดหมายปลายทางเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับถึงผมจะใช้รถพิกัด 300 ซีซีอยู่แต่ว่าเอาเข้าจริงๆผมก็ขับแค่ 80-90 เองนะครับเห็นอะไรน่ากินก็แวะเห็นอะไรสวยงามก็จอดถ่ายรูปซึ่ง ADV 160 ก็ขี่ด้วยความเร็วพิกัดเท่าที่ผมขี่เนี่ยได้สบายๆอยู่แล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู ADV 160 สีใหม่ล่าสุดนะครับเป็นสีฟ้า สวยนะฮะ มันจะออกแนวแบบน้ำเงินน้ำเงิน คือในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำรีวิวตัวกัปตันอเมริกาใช่ไหม ซึ่งเขาก็เอาสีจากตัวรุ่นกัปตันอเมริกานั่นแหละ ลอกลายกัปตันออก คือหลายๆคนเขาไม่ได้ชอบสีฉูดฉาดเนาะเขาอยากได้ความเรียบหรูนะครับ เหมือนกันกับของ PCX เนาะ แต่ว่า ADV 160 นั้นก็สามารถลุยได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าระบบช่วงล่างนั้นเขาก็มีการเซตใหม่นะ แตกต่างจาก PCX 160 อยู่พอสมควร แต่ว่าเครื่องยนต์ใช้แบบเดียวกันนะ เป็นเครื่องยนต์พิกัด 160 cc เหมือนกัน แล้วก็น้ำหนักตัวรถใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ 133 กิโลกรัม ส่วนความสูงเบาะนั้น ADV 160 มีความสูงอยู่ที่ 78 เซนติเมตร ก็มีความสูงเบาะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าตัวพื้นตัว ground clearance เนี่ยของ ADV 160 จะสูงกว่านะครับ ก็จะอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตร แต่ว่าเวลาเราคร่อมตัวรถไปแล้วเนี่ย ตัวโช้คอัพก็จะยุบลงมาเล็กน้อยนะ ส่วนคันข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นสีเก่านะครับ สีเทานม สีสวยอยู่นะ เป็นสีลักษณะคล้ายๆกันกับของ Forza 350 รุ่นรถซิงคันนี้นะครับ คันนี้ก็สีเทานมเหมือนกัน ซึ่ง ADV 160 สีเทานมคันนี้สีเก่าคันนี้จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 103,000 บาท ส่วน ADV 160 สีใหม่ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการปรับราคาขึ้น จะมีราคาอยู่ที่ 100,000 กับ 10,000 บาทนะครับ จริงๆ ในเรื่องของการรีวิวเนี่ยผมทำไปในหลายๆคลิปแล้วแหละ ในเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่าง เรือนไมล์แฮนด์ตัวเบาะต่างๆนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันมีสีใหม่มาเนาะ เดี๋ยวผมจะพามาดูคร่าวๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งสีเดิมเนี่ยเขาก็จะมีสีเทา สีแดง แล้วก็สีดำใช่ไหม ที่ชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพก็มีครบทุกสีนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยเอา ADV 160 ไปเปรียบเทียบกันกับ Forza 350 ADV 350 ด้วย ซึ่งก็ได้รับความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย ถ้าถามผมส่วนตัวนะ ผมชอบตัว ADV 160 ก็ตรงที่ว่าน้ำหนักมันเบานะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เป็นพิกัด 160 cc เนี่ย มันก็จะให้อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟ LED นะครับ LED คู่นะ ซ้ายขวาแล้วก็ตัว หน้ากากด้านหน้าเนี่ยก็จะทำเป็นสีดำเหมือนเดิมเนาะ ลักษณะของกระจังหน้าเนี่ยคล้ายๆกับรุ่นพี่ของเขาอย่างตัว 350 เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะมีหางคิ้วนะครับขึ้นมาด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือตัวไฟหรี่นั่นเอง แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็จะถูกแยกออกมาซ้ายขวาแบบนี้ ส่วนตัวชิวด้านหน้าเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้ ซึ่งนี่ก็คือข้อดีของ ADV 160 และก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับต่ำสุด เขาสามารถปรับได้ 2 ระดับนะ ตอนนี้อยู่ในระดับต่ำสุดก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเปรียบเทียบกันกับตัวกระจกมองข้าง ถ้าเกิดปรับสูงขึ้นไปอีก ก็จะอยู่ในแนวราวตัวกระจกนะครับ แต่ว่าส่วนมากสำหรับใครที่เอาไปเป็นสายเดินทางสายทัวริงก็มักจะเปลี่ยนกันเนาะ มันก็จะมีชุดชิวหน้าแต่งที่เป็นทรงสูงกว่านี้ แล้วก็มีตัวขาจับที่ทำให้ตัวชิวเนี่ยสามารถปรับระดับได้มากกว่านี้ มันมีของแต่งขายอยู่นะครับ ก็จะช่วยให้ประสิทธิภาพของการใช้งานของชิวหน้า สามารถบดบังลมให้กับตัวคนขับได้ดีมากกว่าของติดโรงงานเนาะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเน้นใช้ในเมืองเป็นหลักเนาะ เพราะว่าระบบช่วงล่างเนี่ยมันดีมากๆ มันข้ามหลุมข้ามฝาท่อข้ามถนนไม่ดีในเมืองนะได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไม่ตกแต่งอะไรเลย เอาไปขี่เดิมๆก็โอเคเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวบังโคลนนั้นก็จะเป็นสีดำนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือชุด fairing ที่อยู่กับตัวชิ้นพักเท้าตรงนี้นะครับ ในรุ่นโฉมเก่าเนี่ยมันจะเป็นสีดำใช่ไหม แต่ว่าในสีน้ำเงินคันนี้ก็จะเป็นสี เงินนะฮะ เป็นสีเดียวกันกับของสีแดงนะครับ ก็จะยาวลงมาถึงตรงนี้เลยนะ แล้วก็ชุดพักเท้าก็จะเป็นสไตล์รถสกูตเตอร์ในแนว touring เนาะ ก็คือสามารถเหยียบข้างล่างตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถยันเท้าไปทางด้านหน้าได้ ก็จะช่วยให้เราสามารถเดินทางไกลแบบไม่เมื่อยมากได้นะฮะ ส่วนคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ตรงถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็จะเป็นสีดำเนาะ แต่ว่าตรง ใต้แฮนด์ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ตัว X นะครับที่เป็นสีเงิน ในเรื่องของถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยผมชอบมากนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเปิดใต้เบาะใช่ไหม สามารถเติมน้ำมันได้จากจุดนี้ได้เลย ในเรื่องของขนาดถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ที่ 8.1 ลิตร สามารถเดินทางได้มากกว่า 380 กิโลเมตรต่อ 1 ถัง คือทาง Honda เขาเคลมอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงไว้อยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร ถ้าเกิดเราขี่เร็วขี่แรงมันก็จะเปลืองกว่านี้เนาะ แต่ว่ายังไงมันก็เป็นเครื่อง 160 ซีซีนะครับ ยังไงก็เห็นตัวเลข 40 อยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบ smart key นะครับ ก็คือถือกุญแจมาใกล้ๆนะฮะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละ นี่ไง นี่กุญแจ smart key เนาะ เป็นกุญแจรีโมทนั่นเอง ตัวฟังก์ชันของตัวกุญแจก็จะมีเปิดใต้เบาะนะฮะ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนตัวเก๊ะทางด้านซ้ายนั้นก็จะมีความลึกระดับหนึ่ง ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับโทรศัพท์มือถือของผมเนาะ ซัมซุงสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ปิดฝาได้ แล้วก็ข้างในตัวเก๊ะด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีที่ชาร์จของมือถือให้ด้วย เป็นแบบ USB A นะครับ โทรศัพท์ของผมเนี่ยสามารถใช้สายเดิมเสียบได้เลยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของกำลังไฟนั้นก็จะอยู่ที่ 2.1 แอมป์ ส่วนตัวแฮนด์นั้นก็จะเป็นสไตล์ของ ADV เนาะ ก็คือเป็นแฮนด์บาร์ เป็นแฮนด์อ้วนนะ สวยงามมากเลยแหละ แล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้ก็จะยึดติดกับชุดแผงคอด้านบน ที่ยึดกับตัวแกนของชุดแผงคอด้านล่าง แต่ว่าตัวแฮนด์ก็มีความแข็งแรงนะครับ ไม่มีโยกเลย แล้วก็ประกับทางด้านซ้ายมือนั้นก็มีฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตร แล้วก็ ADV160 นั้นจะมีจานดิสเบรกหลัง เพราะฉะนั้นเขาจะมีชุดปั๊มบนที่เป็นปั๊มนิสซินมาให้นะครับ ตัวก้านเบรกเป็นสีดำนะฮะ ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนั้นก็จะมี idling stop ไฟฉุกเฉิน แล้วก็สตาร์ทมือ ส่วนตัวประกับคันเร่งนั้นก็จะติดกับตัวประกับสวิตช์เป็นแบบ 2 สายนะครับ สายดึงปิดลิ้นผีเสื้อแล้วก็สายดึงปิด ส่วน idling stop นั้นก็คือถ้าเกิดรถเปิด off อยู่ แล้วก็จอดติดไฟแดงประมาณ 5 วินาทีตัวเครื่องยนต์ก็จะดับ และถ้าเกิดเราบิดคันเร่งตัวเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทในทันที พร้อมกับพุ่งออกไปตัวมอเตอร์สตาร์ทของ ADV160 นั้นเป็นตัวเดียวกันกับชุด generator จะมีเสียงสตาร์ทที่เบามากๆ ส่วนตัวหน้าจอนั้นก็จะเป็นหน้าจอ Full LCD นะครับ แล้วก็บอกสถานะต่างๆ ได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่อง ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ความเร็ว อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B เวลา แล้วก็ยังมีไฟเตือนต่างๆ อย่าง traction control ที่สามารถเปิดปิดได้ ABS ไฟเตือน idling stop แล้วก็ไฟเตือนกุญแจ คือเนื่องจากมันเป็นกุญแจรีโมทใช่ไหม ถ้าเกิดเราใช้ไป 3 ปี 4 ปีเนี่ยมันมีโอกาสถ่านหมดเนาะ ถ้าเกิดถ่านมันอ่อนมันก็จะเตือนให้เราไปเปลี่ยนถ่านนะครับ ส่วนปุ่มปรับฟังก์ชันนั้นจะอยู่ข้างล่างของตัวเรือนไมล์นะฮะ เป็นคล้ายๆจอยสติ๊กเนาะ ก็จะมีซ้ายมีขวา มีขึ้น มีลง ก็สามารถเลือกฟังก์ชันการทำงานของตัวหน้าจอได้จากตัวจอยสติ๊กอันน้อยๆตรงนี้แหละ ส่วนตัวจอนั้นก็จะมีคล้ายๆกับหมวกแก๊ปนะครับ เอาไว้บังแสงแดดที่จะตกกระทบกับตัวหน้าจอเรือนไมล์มาแยงตาคนขับเนาะ ส่วนตัวกระจกนั้นก็จะเป็นดีไซน์สไตล์ ADV นะครับ อันนี้มันหลวมเพราะว่าเขาไม่ได้ขันแน่นเฉยๆนะ แล้วก็ตัวตุ้มปลายแฮนด์ก็จะเป็นตุ้มโลหะ สีดำนะครับ ส่วนตัวความสูงเบาะนะก็อย่างที่พูดไปเนาะ 78 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของท่านั่งของ ADV160 นั้นผมชอบนะ เพราะว่ามันจะมีความ slope เอียงมาทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ ตัวผมเองเนาะมีความสูงอยู่ 175 เซนติเมตร สามารถขี่ได้แบบสบายๆ วางเท้าด้านล่างขาก็ไม่งอมาก หรือว่าจะเหยียดเท้าไปทางด้านหน้า ตัวก้นของผมก็ยังเหลือพื้นที่อีกเล็กน้อยนะครับ ก่อนจะชนกับโหนกด้านหลังตรงนี้ ก็เป็นท่านั่งที่สบายนะครับ แล้วก็มีความกว้างของตัวปีกด้านข้างเบาะซ้ายขวาตรงนี้ไม่ได้กว้างมากนะครับ จะแตกต่างจากไซส์ 350 เนาะ คือมันมีขนาดที่กระชับลงมา ส่วนตัวเบาะคนซ้อนนั้นก็จะมีความกว้างอยู่ราวๆคืบครึ่งเนาะ แล้วก็ยาวอยู่ประมาณคืบครึ่ง ก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกันกับของ PCX นะครับ แต่ว่า ADV160 นั้นการตกของเขาจะเป็นโลหะซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถจับได้กระชับมือ ส่วนในเรื่องของใต้เบาะนั้น เนื่องจากตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเขาเอามาไว้ที่คอนโซลกลางใช่ไหม เพราะฉะนั้น กล่องเก็บของของเขาก็เลยสามารถทำพื้นที่ได้เต็มความยาวของตัวเบาะเลย นี่มันมีความใหญ่มากนะครับ ยาวมากๆเลยแหละ ก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณ คืบครึ่งนะครับ แล้วก็ยาวอยู่ประมาณ 3 เกือบ 4 คืบกันเลย แล้วก็เครื่องมือนั้นก็จะมีไขควงนะครับ แล้วก็มีบล็อกหัวเทียนถูกเหน็บเอาไว้อยู่ตรงหัวเบาะตรงนี้ แล้วก็ที่ชอบมากๆของ Honda ก็คือเขามีที่ใส่เอกสารสำหรับตัวรถที่แยกออกมาจากตัวกล่องเก็บของต่างหากนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบของ ADV160 ก็คือเขาก็จะมีสปริงนะฮะ สปริงหัวเบาะตรงนี้นะครับ เอาไว้กันไม่ให้ตัวเบาะรถมันพับลงมาเร็วเกินไปนะฮะ ส่วน fairing ด้านข้างของ ADV160 นั้นก็จะทำเป็นดีไซน์เหลี่ยมเนาะ ตามสไตล์ ADV แล้วก็คำว่า ADV ก็จะเป็นโลโก้นูนสีเงิน ส่วนพักเท้าคนซ้อนนั้นก็จะเป็น พักเท้าแบบอลูมิเนียมดีไซน์เฉพาะของ ADV เลยนะ เป็นคล้ายๆกับตัว X นะครับ ส่วน fairing ทางด้านท้ายนะฮะ จุดนี้จะเป็นสีดำด้านนะ รวมถึงฝาครอบด้านบนตรงเนี้ยที่มีคำว่า Honda เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้าน ส่วนไฟท้ายนั้นก็จะดีไซน์เป็นตัว X นะครับ เป็นแบบ Full LED เลยนะ เวลาเราเปิดสวิตช์ตัวกุญแจเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นตัว X ถ้าเกิดเวลาเรากดไฟเบรกลงไฟ LED ด้านซ้ายกับด้านขวาถึงจะทำงาน ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ ADV เนาะ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวานั้น ก็จะถูกจับแยกออกมาจากชุดไฟท้าย แล้วก็เขาทำเป็นเหมือนรถสปอร์ตก็คือมีก้านยึดบังโคลนที่ยาวออกมาแบบนี้ แต่ว่าก็เป็นก้านสั้นๆนะครับ ผมว่ามันดูน่ารักดี แข้งเครื่องก็จะเป็นสีเงินนะฮะ แล้วก็กรองอากาศก็จะมีคำว่า ESP Plus เนาะ นี่ก็คือเทคโนโลยีใหม่สุดของ Honda และรูเข้าของอากาศก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ส่วนตัวท่อไอเสียนั้นก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะของ ADV นะครับ ตัวฝาครอบด้านท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ตัวครอบตรงกลางตรงเนี้ย จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีครอบอีกชั้นหนึ่งที่เป็นพลาสติกสีดำนะครับ ส่วนรูท่อไอเสียนั้นก็จะมีขนาด เท่ากับนิ้วหัวแม่มือผมเลย นี่สามารถแหย่เข้าไปได้ แล้วก็ด้านข้างด้านฝั่งขวาของเครื่องยนต์ก็จะเป็นหม้อน้ำก็จะใช้ชุดใบพัดเดียวกันกับที่ติดอยู่กับตัวแกนเพลาข้อเหวี่ยง ส่วนระบบการสะเทือนด้านหน้านั้นก็จะเป็นโช้คอัพ telescopic แกนโช้คขนาดใหญ่นะครับ น่าจะ 28 มิลลิเมตรหรือเปล่า หรือ 33 มิลลิเมตรไม่แน่ใจ แต่ว่าระยะยุบน่ะจะอยู่ประมาณ 15 เซนติเมตรได้ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวโช้คอัพด้านหน้า ตัวจานดิสเบรกหน้าเป็นไซส์ 240 มิลลิเมตรส่วนตัวปั๊มเบรกนั้นก็จะเป็นปั๊มนิชชิน 2 ลูกสูบ แล้วก็มีระบบ ABS มาให้สำหรับด้านหน้า ส่วนตัววงล้อนั้นก็จะเป็นวงล้อขนาด 14 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวยางก็จะเป็นยาง IRC ไซส์ 110/80 ขอบ 14 และลายยางก็จะเป็นลายที่สามารถลุยทางดินได้ ไม่ถึงกับลุยได้เยอะนะ แต่ก็ลุยได้ระดับหนึ่ง ส่วนระบบการสะเทือนด้านหลังนั้นก็จะเป็นโช้คอัพของโชว่านะครับ เป็นโช้คอัพคู่นะ มี sub tank มาให้ด้วย โช้คอัพด้านหน้าก็โชว่าเนาะ โช้คอัพด้านหลังก็โชว่า แล้วก็เป็นตัวโช้คอัพที่มีขนาด ยาวมากนะครับ สปริงสีดำกระบอกแก๊สเป็นสีทอง ตัววงล้อด้านหลังนั้นจะเป็นขนาด 13 นิ้วนะครับ ส่วนยางก็จะเป็นยาง IRC ไซส์ 130/70 ขอบ 13 แล้วก็ตัวลายยางก็จะเป็นลายกึ่งทางดิน คือสามารถลุยทางดินได้ระดับหนึ่ง ส่วนจานดิสเบรกด้านหลังนั้นจะเป็นไซส์ 220 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มหลังก็จะเป็นปั๊มนิชชิน 1 ลูกสูบ ใน ADV 160 นั้นจะมีระบบ ABS แค่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์ของ ADV 160 นั้นก็จะเป็นเครื่องยนต์พิกัด 160 cc นะครับ แต่ว่า cc จริงของเขาจะอยู่ที่ 156.9 cc นะครับ แล้วก็ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft แต่ว่าเป็น 4 วาล์วนะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ในเรื่องของลูกสูบนั้นจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 60 มิลลิเมตรส่วนระยะชักอยู่ที่ 55.5 มิลลิเมตรให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 16 แรงม้าที่ 8,500 รอบ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดที่ 14.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบ ส่งกำลังแบบสายพาน CVT นี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆเนาะของ ADV 160 ซึ่งหลังๆมาเนี่ยพี่ๆนักเดินทางสายชิลที่ไม่ได้เน้นเดินทางเร็วมากนัก ซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ปัจจุบันเนี้ยเวลาออกทริปขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางไกลเนี่ยถึงผมจะใช้รถพิกัด 300 ซีซีอยู่แต่ว่าเอาเข้าจริงๆผมก็ขับแค่ 80-90 เองนะครับ ซึ่ง ADV 160 ก็ขี่ด้วยความเร็วพิกัดเท่าที่ผมขี่เนี่ยได้สบายๆอยู่แล้ว คือหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ผมออกเดินทางเที่ยวมาบ่อยๆเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้รีบไปถึงจุดหมายปลายทางเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเส้นทางส่วนใหญ่ก็คือเส้นทางที่เราเคยผ่านมาหมดแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางหรือภาคใต้ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เราได้ออกเดินทางก็คือเส้นทางที่เราผ่านแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะ อย่างถ้าเราไปหน้าร้อนก็จะเป็นภูมิประเทศแบบหน้าร้อนใช่ไหมหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เป็นทุ่งหญ้าสีเขียว หรือว่าเป็นป่าสีเขียว บางเส้นทางที่มันอุดมสมบูรณ์มากๆ เขาก็จะมีนกกระรอก มีอะไรใด ๆ ข้างทางที่มันดูแปลกตาไม่เหมือนเดิมสักครั้งที่เราเดินทาง หลังๆมาผมก็รู้สึกจะดูข้างทางมากกว่าจุดหมายปลายทางเนาะ คือโอเคแหละ จุดหมายปลายทางก็สำคัญอยู่แล้วแหละ แต่ หลังๆมาก็ขี่ชิวๆนะครับ เห็นอะไรน่ากินก็แวะ เห็นอะไรสวยงามก็จอดถ่ายรูป พอถึงที่เที่ยวก็พักเนาะ พักผ่อนเสร็จก็กลับมาทำงานใช้ชีวิตเหมือนเดิมต่อ หลังๆมาก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ ประมาณว่าแค่ได้ขี่รถออกจากบ้านก็มีความสุขแล้วเนาะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจรถ ADV 160 คันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกับทางฝ่ายขายเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ในคลิปเนาะผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอจะต้องใช้เงื่อนไขอะไรในการซื้อก็สอบถามกับทางฝ่ายขายเขาได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกัน ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ